ผู้ชมครับผมได้มีโอกาสมาที่อำเภอเขาชะเมา ที่ระยองนะครับทำให้เราได้เห็นนะครับว่าเวลาเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมาย เคยมาเมื่อสักเกือบ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วนะครับแล้วผมทำการดำเนินการในการมาวิเคราะห์สังเคราะห์ในสมัยนั้น มาเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลในโซนย่านนี้ตลอดจนมาศึกษาวิธีการทางธรรมชาติบางส่วนนะครับ ตอนนี้มาตามหาเพื่อนซึ่งไม่ได้เจอกันมาประมาณ ยี่สิบห้า ปี แต่ก็ จำไม่ได้ว่าอยู่ตรงบริเวณไหน แต่ตอนนี้สถานที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายครับ ตรงนี้ก็เป็น เขตอำเภอเขาชะเมานะครับ ซึ่งวันนี้เราได้มีภารกิจที่เราไปเชื่อมต่อกับทางการเจรจาต่อรองกับทางกลุ่ม ผู้บริหารของกลุ่มบริษัทญี่ปุ่นนะครับ มีเรื่องคดีแรงงานที่เราจำเป็นอยากจะใช้กระบวนการความยุติธรรมสูงสุดนะครับ เพื่อจะนำพาความยุติธรรมดังกล่าวนั้นกลับคืนสู่ ผู้ประกอบการด้วยนะครับ จะถูกหรือผิดยังไงก็แล้วแต่ครับ เชื่อว่าทางผู้พิพากษาท่านคงใช้ดุลพินิจอย่างเต็มที่นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ภารกิจของเรานั้นคงจะมามีการเชื่อมต่อเรื่องแรงงานสัมพันธ์เรื่องพรบคุ้มครองแรงงาน ตลอดจนเรื่องของศาลแรงงานกลางด้วยนะครับ เอาละครับ วันนี้ครับมาดูตรงช่วงของเขาชะเมาบริเวณนี้น่าสนใจครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ว่าเวลานี้ขณะนี้เองเนี่ยฝนตกพรำๆเนี่ยนะครับ บรรยากาศน่าสนใจสดใสสดชื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปใกล้ๆไปดูครับที่นี่มีอะไรมากมายที่น่าสนใจครับ